สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยมาถ่าย ดอกผักบุ้งที่บ้านครัวไทยนะคะ ช่วงนี้ก็ ดอกผักบุ้งแก่แล้วนะคะ ขอให้ FC ดูนะคะ ดอกผักบุ้งนะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีผีเสื้อมาตอมด้วยนะคะ อันนี้เป็นดอกผักบุ้งที่บ้านครัวไทยนะคะ ตอนนี้แก่แล้วก็เก็บยอดไม่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ดอกผักบุ้งที่บ้านครัวไทยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็ เก็บไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า แก่แล้วนะคะ ดอกผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนะคะ ถ้ามีดอกอย่างนี้คือแก่แล้วนะคะ ให้ FC ดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นทุ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอก ผักบุ้งสวยมากเลยนะคะ บ้านครัวไทยนะคะ สวยมากเลยนะคะ แต่ช่วงนี้แก่แล้วนะคะ เก็บผักบุ้งไม่ได้แล้วนะคะ ครัวไทยจะให้ดูนะคะ ช่วงนี้แก่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ดอกผักบุ้งสวยมากเลยค่ะ จะให้ FC ดูนะคะ ดอกผักบุ้งสวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีผีเสื้อด้วยนะคะ แต่ครัวไทยถ่ายไม่ได้นะคะ ดอกผักบุ้งสวยมากเลยไหมคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นทุ่งเลยนะคะ ตอนนี้เก็บไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะมีผึ้งด้วยนะคะ มาเห็นไหมคะ มีผึ้งมา ตอมด้วยเห็นไหมคะ ทานน้ำหวานนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นทุ่งเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือดอกผักบุ้งนะคะ ตอนนี้เป็น แก่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี ผึ้งนะคะ มาทานด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีผึ้งด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีผึ้งแล้วก็ผีเสื้อมาทานดอกไม้นะคะ มาทานน้ำหวานนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ดอกผักบุ้งเป็นทุ่งเลยค่ะ ที่บ้านครัวไทยนะคะ เป็นทุ่งเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ครัวไทยได้ถ่ายทำให้ FC ดูนะคะ ว่าดอกผักบุ้งก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเป็นทุ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกผักบุ้งสวยมากเลยเห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็เก็บไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า แก่แล้วค่ะ แก่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกผักบุ้งนะคะ ให้ FC ดูนะคะ ตอนนี้ก็มีเป็นทุ่งเลยค่ะ ครัวไทยถ่ายไม่หมดนะคะ ถ่ายให้ดูเฉพาะที่แค่นั้นนะคะ เห็นไหมคะ ก็ มีผึ้งด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ครัวไทยจะถ่ายทำให้ดูนะคะ อันนี้เป็นดอกผักบุ้งที่บ้านครัวไทยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นดอกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีผึ้งผีเสื้อนะคะ ให้ FC ดูนะคะ อันนี้ก็มีผึ้งเห็นไหมคะ มาตอมด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็มีผึ้งนะคะ ครัวไทยจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ผักบุ้งที่บ้านครัวไทย ช่วงนี้ก็เก็บไม่ได้แล้วนะคะ แก่แล้วนะคะ ก็จะเป็นดอกนะคะ เห็นไหมคะ ครัวไทยจะให้ดูนะคะ ถ้าใครไม่เคยเห็นดอกผักบุ้งนะคะ ขึ้นเป็นทุ่งเลยค่ะ เป็นทุ่งเลยครัวไทยก็ถ่ายเฉพาะนะคะ เห็นไหมคะ ให้ FC ดูนะคะ แล้วก็จะมีตัวผึ้งตอมด้วยนะคะ เห็นไหมคะครัวไทยให้ดูนะคะ ครัวไทยได้ถ่ายทำนะคะ ให้ FC ดูนะคะ อันนี้ตัวผึ้งก็ตอมนะคะ ตอมเยอะเลยค่ะผีเสื้อก็มีแต่ครัวไทยถ่ายไม่ได้นะคะ ถ่ายแต่ผึ้งได้นะคะ เห็นไหมคะ ครัวไทยก็เดี๋ยวครัวไทยก็จะจบลงแล้วนะขอให้ FC ได้ดูนะคะ เป็นดงเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ และมีผึ้งด้วยนะคะ ครัวไทยจะจบลงแค่นี้นะคะ ขอให้ FC ในช่องและ FC ประเทศไทยและ FC ต่างประเทศได้ดูนะคะ ดอกผักบุ้งที่บ้านครัวไทยนะคะ ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ